สำหรับ How to ในวันนี้นะคะตาลก็จะพาเพื่อนๆมาทำ Motion Graphic ง่ายๆด้วยแอปตัดต่อในมือถือกันค่ะ
Welcome to TARNCHAT.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องTARNCHATนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเพื่อนๆก็มาอยู่กับตาลในช่วงของ How to ตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับแอปพลิเคชันที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นแอปตัดต่อน้องปลาสีแดง หรือว่าแอป VLLO VLLO นั่นเองนะคะสำหรับ How to ในวันนี้นะคะตาลก็จะพาเพื่อนๆมาทำ Motion Graphic ง่ายๆด้วยแอปตัดต่อในมือถือกันค่ะ โอเค งั้นไม่รอช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ไปกันเลย
สำหรับ Motion Graphic ที่ตาลจะพาเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะคะ ตาลจะทำไว้ในส่วนท้ายคลิปหรือว่าตอนปิดคลิปนั่นเอง
พอเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดที่โครงการใหม่ได้เลย จากนั้นก็เลือกเอาไฟล์งานที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ และกดเลือกอัตราสัดส่วนของหน้าจอได้เลยนะ ซึ่งคลิปนี้นะคะตาลจะใช้อัตราสัดส่วนเดียวกันกับของ YouTube เลยนะ อัตราสัดส่วนก็คือ สิบหกต่อเก้า
สำหรับคลิปวิดีโอที่ตาเลือกมาจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เลือกมาทำ motion graphic เป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะคะ ซึ่งการตัดต่องานจริงเนี่ย มันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่ยาวเลย และตัว motion graphic เนี่ยก็จะไปอยู่ในช่วงท้ายคลิป หรือว่าตอนปิดคลิปของตานั่นเองค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆไปกดที่วิดีโอของตัวเอง แล้วก็มากดเปิดการใช้งาน keyframe ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการทำคลิปวิดีโอของเราให้เป็นทรงกลม โดยไปกดใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าเส้นขอบ แถบเครื่องมือเส้นขอบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาปรับตรงความกลมให้เป็น หนึ่งร้อย เท่านี้มุมของคลิปวิดีโอเราก็จะมีความโค้งแล้ว ในคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นเส้นสีส้มนะคะ เป็นการบอกว่าเราได้เปิดการใช้งาน keyframe ไว้แล้วเรียบร้อย นั่นก็หมายความว่า keyframe แรกวิดีโอของเราจะเป็นจังหวะนี้ ต่อมาเราจะมาขยับคลิปให้เป็นวงกลม โดยเคลื่อนไทม์ไลน์ของวิดีโอขึ้นมานิดนึงนะคะ และกดบวกเป็นการเพิ่ม keyframe จากนั้นเราก็มาขยับด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เป็นการทำให้คลิปวิดีโอเป็นวงกลม ต่อไปก็จะเป็นการทำให้คลิปวิดีโอของเรานะคะ ลดขนาดลงไปเรื่อยๆ โดยตาลจะเลือกเอาช่วงเวลาที่จะเพิ่ม keyframe นะคะ เป็นช่วงท้ายวิดีโอเลย แล้วก็ลดขนาดวิดีโอของเราลงไปประมาณนี้ แต่ยังไม่สุดนะคะ เพราะตาลจะทำให้เขาเด้งขึ้นมาหนึ่งจังหวะแล้วค่อยยุบปิด โดยการเพิ่ม keyframe ขึ้นมาอีกหนึ่ง แล้วก็ขยายวิดีโอขึ้นมานิดนึง ปิดท้ายด้วยการเพิ่ม keyframe อีกหนึ่งที่ท้ายคลิป แล้วก็ลดขนาดวิดีโอลงไปสุดเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะมาเปลี่ยนสีพื้นหลัง โดยกดที่เครื่องมือพื้นหลังนะคะ ตรงแถบเมนูข้างล่าง จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยตาลจะชอบใช้พื้นหลังเป็นสีขาว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ตาลก็จะมาใส่เสียงเอฟเฟกต์ตรงจังหวะที่เราทำวงกลมให้เด้งขึ้น และนี่ก็คือเสียงที่เราจะใช้นะคะ เราจะเอาใส่ในจังหวะที่วงกลมเด้งขึ้นนะคะ จะให้ feel เหมือนกับลูกโป่งแตกหรือว่าฟองน้ำแตก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการทำ motion graphic ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปตัดต่อในคลิปวิดีโอตัวเองกันนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้มีลูกเล่นมากขึ้น แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดมีคำถาม หรือว่าอยากจะให้ตาลมาแชร์วิธีการทำในส่วนอื่นๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวตาลจะเข้ามาตอบแล้วก็นำมาแชร์กันนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตาลด้วยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของตาล ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ